สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Naraka นะครับ ใน bot mode นะครับ ก็คือแบบ hard ด้วยนะ ซึ่งเรามาดูกันว่าการอัปเกรดของตัว bot เนี่ย รู้สึกมันจะฉลาดขึ้นนะครับ ดูเก่งขึ้นแล้วก็ดูมีทักษะมากขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่าจะเก่งยังไงนะครับ พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่วันนี้ก็มาเล่นกับเราด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ พี่แม็ปซี่ พี่แม็ปซี่เก็บอะไรได้บ้าง แล้ว
I have marked the relevant object.
พี่แม็ปซี่ได้ยินไหมคะ อ๋อ นั้นพี่โมเซ่อยู่ตรงนั้น คิดว่าเสียงใคร
Material riches.
I have marked the relevant object.
How fortunate.
เจอ Overlord นะ อืม ไม่มีอะไรเลย เอาออกดีกว่า katana สอง แรกๆนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เลย
This should prove
เฮ้ย มีสีดอกตรงนี้
Go here.
มีสีดอกอยู่ใกล้ๆนี้นะ หมายถึง นักเก็ตใน เค เอฟ ซี อะนะ อ๋อ มัสเก็ต มัสเก็ต โอเค นึกว่านักเก็ต <laughs> มาแล้ว มาแล้ว กุ้งกิ้ง กำลังไปหา เอ่อ อะไรนะ เกราะ เกราะสองดอกที่พี่แม็ปซี่ mark ไว้ อยู่ตรงไหนอ๋อ
I see an item.
อยู่ข้างบน เห็นแล้ว
Foes are among us.
โอเค thank you ได้แล้ว อุ๊ย กระเป๋า
Note the item I have marked.
Come here and bear arms!
What a hungry thing the grave is.
ร้อย คาตานะมีสองดอกเอา
My duty calls.
เปล่า
It is time.
เดี๋ยวให้พี่แม็กซี่มาเอา katana สองดอก คงจะยากนะได้ เลเกนทุกอย่าง
That looks like it might be useful.
นั่นมัน epic นะ เออ โห ได้ทั้ง ได้ทั้ง longsword แบบ epic ด้วยเนาะ กุญแจอะไร กุญแจวาย โอเค จะไปปะน่ะ พี่แม็กซี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เห็น แล้ว
That is our
พี่โอเซ่ mark ไว้เลย เดี๋ยวเราเดินทางไปหากุญแจวายกัน พี่แม็กซี่นี่มาเอา katana สองดอกอยู่นี่ อยู่ข้างล่าง อ้าว
Sterling equipment devoid of curses or demons.
นี่นันชัก
A pleasant fluke.
เสียงอะไรอ่ะ ข้างบนอ่ะ เห็นละ
Attack our enemies! I shall make you regret it. What a hungry thing the grave is.
เรียบร้อย เอเลย
The shadow will shortly begin to spread.
Note the item I have now, lovely weapon. Instead of rust, you shall bathe in blood.
หืม กุญแจ ได้กุญแจอีกอันนึงอีกแล้วเหรอ โอ้ พี่โอเซ่เจออะไรบ้าง อันนี้กุญแจ วาย กุญแจวงกลมอยู่ไหนเอ่ย พี่เอฟซี mark ให้หน่อยกุญแจวงกลม โอ้ได้เงินเพียบเลยใช่ไหม
Converge on my marker at once. Huh?
The shadow thickens.
เดี๋ยวไปกุญแจวายดีกว่า อุ้ยมีคนอยู่ข้างบนน่ะพี่แม็ปซี่ เป็นกุ้งกิ้ง
Huh?
ใช่ใช่กด E กัน ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวไปเอากุญแจวายก่อน
This should prove useful. Take care!
มากวนฉันทำไม จะมากวนฉันทำไม
The moment for my vengeance is not yet nigh.
จะมากวนฉันทำไม
Die, filth.
เรียบร้อยเลย โอ้ greatsword สาม อืม dagger อุ้ย ยิงกันอีกแล้ว
Now it may perform its function again.
เดี๋ยวไปกุญแจวาย เอ้ย กุญแจวงกลมก่อนนะ กุญแจกลมก่อน หึ ใครกด F ป่ะ พี่ Mapsy เหรอ โอเค เดี๋ยวเซมีพี่ Mapsy เดี๋ยวไปดูกุญแจ Y ก่อนนะ ไปกุญแจวงกลมก่อนนะ กุญแจ Y พี่โมเซ่เปิดไปแล้ว มีแต่ มี มีแต่เงินทั้งนั้นเลย
I have marked the relevant object.
เกาะอีปิ เหลืออีกแค่ ร้อยกว่าเมตร โอเค ถึงแล้ว นี่กุญแจวงกลมอยู่ที่นี่ เปิดซะ เปิดเลยเพื่อน เร็ว ต้องยืนห่างนิดนึงอะ เอาพี่แม็กซี่สู้อยู่เหรอ โอ้ ข้างในมีอาวุธ เพียบเลย มีรีแพโล แล้วก็มี dagger สาม ได้ได้เดี๋ยวไปช่วย เราจะไหวไหมเนี่ย ไปช่วยน้องเนี่ย น้องอยู่ไกลมากเลยอะ โมเซ่อยู่ไกลมากเลย อืม
I have marked the relevant object.
I am out of spools.
เอาหมดอีก หนูแต่มันไม่พุ่งให้ไปให้ น่าเบื่อมากเลยอะเกมอะ บางทีมันก็ไม่พุ่งให้อะ ดูดิ กดกระโดดยากมากเลย ทั้งๆที่กด spacebar ดีแล้วนะ เหลือเชื่อเลยเมื่อกี้กระโดดเข้าหน้าต่างมันไม่ยอมชนให้ งงมากเลยเกม <laughs> มันชอบมีปัญหาในเรื่องการกระโดดการอะไรจริงๆอะเกมเนี้ย
Fight with your commander!
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
Stamina Strike
Note the item I have marked. Now it may perform its function again.
เผื่ออยากได้กัน ทำไมทิ้ง katana ไปทำไมอะ katana Strike ไง ก็บอกอยู่น่ะ มีอยู่ ไหนเจอบอทอีกมั้งไหมอะ จะฆ่ามันแล้วเนี่ย อืม เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นเห็นมีศพอยู่ เซ่เซ่โดนลุมเหรอ สี่หนึ่งเปล่า โอ้โห <laughs> อันนั้นไม่มีเลยอะ ตัวดึงตะขอ
Note the item I have marked.
ใช่ grappling hook Stamina Strike นี้ก็มีอีกละ
This should prove useful.
จะทำอะไรเพื่อน นี่ ถอดดาบ ได้
The moment for my vengeance is not yet nigh. Foes are among us. What a hungry thing the grave is.
ตายซะ
Our armor is whole again.
หา grappling hook อยู่ อืม หายาก ดูเอาลิง spear เจอ
Behold,
I have marked the relevant object.
my weapon is reforged anew.
พี่โมเซ่ไหวไหม อย่าประมาท นะ
I have marked the relevant object.
นี่ dagger หืม จะให้ลุมมากกว่านี้อีกเหรอ พี่แม็ปซี่เอากรุ๊ปฮิลเปล่า
Behold, my weapon is reforged anew.
เอา
The shadow will shortly begin to spread.
Purify the souls of their filth. Never ends well. Why do they challenge me? Never ends well for them.
เอาไป โยโต
Thank you for your service.
<laughs> โยโตสองคนเลยช่วยหิวพี่โมเซ่นู่นนู่นตรงนู้นมีสู้กัน
Note the item I have marked.
Who said monks have no flourish?
The shadow thickens.
What a hungry thing the grave is.
โทษทีนะเพื่อน
This should prove useful.
Note the item I have marked.
Stamina Strike เจอ เผื่อใครสนใจ katana แซบ ผู้พิวมีค่ะ พี่เอฟซี่สนใจเหรอ เดี๋ยวไปช่วยพี่โมเซ่ก่อน พี่โมเซ่ก็ไหวไหมนะ
Die, filth.
ช่วยพี่โมเซ่ก่อน เอามาอีกตัวหนึ่ง
This should prove useful. This should prove useful. Broken.
ได้กด V เลยไม่เหนียว
I shall purify the souls of their Aim for your brilliance was not worthy to challenge yet.
V แล้ว
What a hungry thing the grave is.
The power is met.
This wouldn't gut dull. My blade is ready to unsheath. Broken. What a hungry thing the grave is.
มีอีกไหม
My weapon is restored.
มาอีกคนหนึ่งละ
Note the item I have marked. What a hungry thing the grave is.
ฮิวมีนะพี่แม็กซี่
Know that you have made a powerful ally.
I need protection for the moment. I have marked the relevant object.
May your ancestors forgive your sloppiness.
เออ ดี มากนั่นแหละ ไม่ฮิวตัวเอง เลยมาอีกแล้ว
Now it may perform its function again.
Know that you have made a powerful ally.
I have marked. My blade is ready to unsheath.
ไปเกิดซะ
Aim for your brilliance was not worthy to challenge. What a hungry thing the grave is.
This wouldn't gut a dog. I have marked what a hungry thing the grave is. Broken. I shall purify the souls of thy children. Note the I broken. The item I have marked. This will gut a dog. Die, filth. I have marked the relevant object.
My weapon is restored.
อือหือ
The shadow will soon spread.
I have marked the relevant.
I love this spot.
What a hungry thing the grave is.
ต้องการอะไร ทูบฮิวอยู่ นี่มาเอา
My weapon is restored.
นี่เอาไป
The shadow spreads.
เอเลเลนเหรอ เหมือนมีแล้วนี่ เอเลเลนมีแล้วค่ะ พี่แม็ปซี่ นี่เหรอ อีกอันนึงเหรอ แอดวานซ์อะไรเอ่ย อ๋อ พี่แม็ปพี่โมเซ่เอาดี ไม่เอาเหรอ เอาไหม นี่อยู่นี่ แอดวานซ์ฮิล มีอีกไหมอ่ะ เนี่ย มันยิงมาจากไหนเนี่ย อ๋อ
Your assistance is noted.
Know that you have gained a powerful ally.
เรียบร้อย
Now, lovely weapon, instead of rust,
เอ้า ท็อปแล้ว
you shall bathe in blood. Disregard my marker. Converge on my marker at once.
อันไหน เจอมงคลเปิดแล้ว
My blade is ready to
Disregard my marker.
ที่ที่บอกว่ามันมีของให้ให้เยอะเลยอะ
unsheath.
แต่ว่า <laughs> หนูไม่ได้ไปกัน เพราะว่ามาช่วยพี่โมเซ่ไง แล้วก็นั่นแหละ มีกล่องฟรีกำลังเกิดอะ จะไปดูเปล่า นี่นะครับ เอ่อ ในความหมายคือบอทเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ เหมือนอัปเกรดความสามารถมัน นี่มันโซบลู บลูมูน
Note the item I have marked.
อืม
That is our destination.
บอทเหมือนอัปเกรดมานะครับ พี่โมเซ่เอาบลูมูนเปล่า เฮ้ย ทำไมกล่องฟิล์มจะเกิดแถวเนี้ย ใช่ใช่แถวนี้แหละ อู้ทำไมมันมีวงมังกรอยู่ตรงนั้นนะมีคนแกล้งเราบ้างเอ้าตายในวง
We were always going to win.
หมดเลย โอเค สรุปคือเราชนะนะครับ
Soul.
ชนะจริงๆด้วยตายในวงหมดเลย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้ก็เล่น Naraka ให้ดูนะครับ เป็นบอทแบบ hard mode นะครับ มีการอัปเกรดความสามารถของบอทก็ฝีมือก็โอเคขึ้นนะครับ เก่งขึ้นถอดดาบมาได้ได้เก่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เรานะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ ผมแมปซี่โมเซ่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ